คาวาซากิ แซด หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวตายตัวแทนสำหรับบิ๊กไบค์รุ่นขายดีอย่าง อี อาร์ หก เอ็น คันนี้จัดอยู่ในรถสปอร์ต naked ขนาดกลาง มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งเทียบกับ อี อาร์ หก เอ็น แล้วจะพบว่ามีน้ำหนักที่เบาลงกว่าถึง สิบเก้า กิโลกรัม แถมยังประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมด้วยค่ะ มาพร้อมเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี สอง สูบ สี่ จังหวะ พร้อมคัสซีแบบใหม่ อีกทั้งยังสูงเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น เกียร์ หก สปีด และส่งกำลังสุดท้ายด้วยโซ่ ที่สามารถทำแรงม้าได้สูงสุด หกสิบสี่ แรงม้า จุดเด่นของ Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ สองพันสิบเจ็ด คันนี้ จะมีระบบความปลอดภัย ทั้งระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ป้องกันการจับตัวของแผ่นคลัตช์มีจังหวะเปลี่ยนเกียร์ และระบบ เอ บี เอส ที่ป้องกันล้อล็อกตายขณะเบรก และยังมีโช้คหลังแบบ Horizontal Backlink ที่เสริมความมั่นใจในเวลาเข้าโค้ง ชุดแต่งที่มากับคันนี้นะคะ มีการ์ดหม้อน้ำ crash bar กระจกปลายแฮนด์ กันรอยถังและกันรอยฝาถังเป็นแบบเคฟล่า ท้ายสั้นพับแม่เหล็ก ไฟสองป้าย ไฟเลี้ยวหลัง ไฟเลี้ยวหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ สปูนหลัง และคันนี้มาพร้อมทะเบียน หกห้าศูนย์ สวยตรงรุ่นเลยค่ะ แซด หกห้าศูนย์ Naked Bike ที่มากับเอกลักษณ์เฉพาะตัว นิ่มนวลขณะขับขี่ การดีไซน์ยังคงเน้นความสปอร์ตและขี่สบาย จะขับขี่ในเมืองหรือว่าออกทริปก็สนุกไม่แพ้กันค่ะ คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์และฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ด้วยค่ะ บิ๊กไบค์คันแรกก็เหมือนกับการเลือกคู่นะคะ เราต้องเลือกร้านที่น่าเชื่อถือได้ ว่าเขามีหน้าร้านไหม มีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าหรือเปล่า และการบริการหลังการขายเป็นยังไง อย่างต่อไปนะคะ เป็นสรีระค่ะ คุณเราเหมาะกับรถแบบไหน และสไตล์รถแบบไหนที่เราชอบค่ะ แนวรถที่ชอบก็เหมือนคนที่ใช่
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหล และกำลังมองหาบิ๊กไบค์ในสไตล์คุณแล้ว ก็อย่าลืมติดตาม AC SUPERBIKE ทุกช่องทาง เพื่อเจอรถที่ใช่ก่อนใคร
ตรุษจีนนี้เบื่อไก่เบื่อหมูมากินหนูแทนก็ได้นะคะ นี่นี่นี่อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้ด้วย